สวัสดีครับ กับผมนายเกียรติชัยด้วงเงิน นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชม แปลงผู้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล คือแม่นาคเหนือโชติบ้านนิคมแปลงหกหมู่ที่ สิบสาม ตำบลชานุมานอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับครัวเรือนต้นแบบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะ ดิฉันนางนาคเนอโซดเป็นต้นต้นแบบโคกหนองนาโมเดล
แม่รู้จากโครงการโคกหนองนาโมเดลนี้จากแหล่งข่าวไหนครับ
ได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือน โดยตัวเราเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว
ครับผม
หัวหน้าส่วนราชการต่างๆจะมีโครงการดีๆที่มาแนะนำผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
วันนั้น กรมการพัฒนาชุมชนได้ประชาสัมพันธ์บอกว่ามีโครงการโคกหนองนาโมเดล โครงการนี้ ดีต่อตัวเรา
ครับ
ที่ปฏิบัติในชุมชนอยู่แล้ว
ครับ
เลยมาประชาสัมพันธ์ ให้ลูกบ้าน ตัวเรา ที่ทำปัจจุบัน เลย สนใจโครงการนี้
ก็เลยสมัครเข้า ร่วมโครงการนี้
ค่ะ
ครับผม คุณแม่ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าพื้นที่ของเราเป็น โคก
อืม
อยู่แล้ว
ครับผม
จะทำอย่างไรที่เราจะได้ ใช้ประโยชน์สูงสุด กับ พืชของเรา ที่เรากินอยู่แล้วเราทำอยู่แล้ว ทำยังไงโคกของเราจะเป็นหนองปลา จะเป็นหนองกุ้งจะเป็นหนองเลี้ยงกบ
ครับผม
เราจะทำยังไงจะปรับพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับครัวเรือนของเรา กับชุมชนของเรา อยากให้เป็นตัวอย่าง กับชุมชนด้วย ว่า โคกทำเป็นหนองได้ปลูกพืชกินได้ โดยที่เราจะ ไม่พึ่งคนอื่น
อืมครับ
พึ่งตัวเองก่อน
ครับก็คือคุณแม่นะก็จะใช้พื้นที่โคกบริเวณตรงนี้ก็คือแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าสวนยางนะครับตอนนี้คุณแม่ก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นโคกที่ห่างไกลจากน้ำนะครับมีน้ำนะครับทำเป็นแหล่งผลิตอาหารนะครับที่เกิดความอุดมสมบูรณ์มีน้ำมีปลานะครับแล้วก็มีพืชพันธุ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบริเวณตรงนี้นี่ก็คือสาเหตุอ่าที่คุณแม่นะครับได้สมัครแล้วก็เข้าร่วมโครงการนี้ครับ ครับกับพื้นที่โคกหนองนาโมเดลที่ได้ทำการปรับขุดพื้นที่ไปแล้วนะครับ ว่าคุณแม่นะครับจะมีแนวทางหรือว่าจะต่อยอดพื้นที่นี้อย่างไรครับ
ค่ะ แนวคิด ต่อไป พวกเราไปซื้อของที่ตลาด
ครับ
สารพิษก็เยอะ โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะ
ครับ
ที่เราจะระมัดระวังตัว
ครับ
ในช่วงนี้เป็นโอกาสของเราที่จะสร้างในพื้นที่ โคกหนองนาโมเดลของเราให้เยอะที่สุด เพราะว่าการปลูกผักกินมันดี สารพิษเราไม่มี เราใช้ ปุ๋ยในชุมชน
แล้วก็ลดรายจ่ายเราด้วย
ลดรายจ่ายที่เราปลูก เราปลูกโดยที่เรา ทำเองทั้งหมด
ครับผม
ไม่เหมือนในตลาดของเราอะไรก็ใส่ สารเคมีสารพิษที่เรามองไม่เห็นอยู่แล้ว
ครับ อืม
สุขภาพของเรา เราพึ่งตนเองได้ที่เราทำได้
ครับ ครับ
ที่เราทำอยู่แล้ว
อย่างเช่นคุณแม่ได้พูดไปข้างต้นนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะต่อยอดเหมือนว่าในสถานการณ์ตรงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับมีโรคระบาดด้วยนะครับคุณแม่ก็เลยมีแนวคิดที่จะต่อยอดพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับปลูกผักพืชสวนครัวไม้เศรษฐกิจไม้ห้าระดับนะครับแล้วก็จะมีการเลี้ยงสัตว์น้ำสัตว์อ่ะปลานะครับกบแล้วก็สัตว์ต่างๆนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับถ้าสมมติว่าเหลือกินภายในครัวเรือนนะครับคุณแม่ก็จะมีการแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าแบ่งปันแล้วก็ยังเหลือเฟือนะครับทางคุณแม่ก็มีการจัดจำหน่ายให้กับคนที่
จะจำหน่าย
สนใจในราคาที่ถูก
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
เป็นอีกพื้นที่ตรงหนึ่งอ่าพื้นที่หนึ่งนะครับที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับให้กับคุณแม่ครับผมได้วางแผนในการที่จะปลูกต้นไม้หรือว่าการแบ่งสัดส่วนไว้แล้วหรือยังครับแม่ว่าจะปลูกอะไรตรงไหนยังไงครับ
ใช่ ค่ะแบ่งแล้วใน พื้นที่ของเรา
ครับผม
จะมีต้นไม้ห้าระดับ
อืม
ระดับสูง
ครับ
กลาง
ครับ
เตี้ย
ครับ
เลดิน
ครับ
ที่เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์ทั้งหมด
บริเวณรอบๆอ่าหนองน้ำนะครับที่ทุกท่านเห็นก็จะคุณแม่ก็จะมีการปลูกพืช ไว้แล้วนะครับแล้วก็จะมีการหว่านข้าวไปแล้วบางส่วน
ข้าว
นะครับเดี๋ยวก็จะพาท่านไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ทางคุณแม่ได้มีการปลูกนะครับต้นไม้ไว้แล้วในบางส่วนครับผมไปชมกันเลยครับ ครับบริเวณตรงนี้นะครับก็ที่ทุกท่านเห็นก็จะเป็นอ่าคลองไส้ไก่ใช่ไหมครับคุณแม่ที่
ค่ะ
ล้อมรอบสามไร่อะไรบ้างครับบริเวณตรงนี้
บริเวณตรงนี้จะมีมะกรูด
ครับผม
นางรัก เนาะผักนางรัก
ครับ
แล้วก็ต้นยูงต้นยาง
อืม
ที่เราจะล้อมล้อมคลองไส้ไก่ของเรา
ครับผม ก็คือพื้นก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขาร่วมโครงการทั้งหมดสามไร่นะครับแต่ว่าอ่าพื้นที่เดิมของคุณแม่ก็จะมีการปลูกไม้เศรษฐกิจใช่ไหมครับคุณแม่ก็จะมีไม้อะไรบ้างครับ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ ไผ่แล้วก็ตะไคร้ที่เราปลูกกินอยู่แล้ว
ไผ่ อืม
ชีวิตประจำวัน
ก็จะเห็นพะยูงด้วยใช่ไหมครับ
พยุง
อันนี้คือต้นอะไรครับคุณแม่นี่
ต้นยางค่ะ
อืมต้นยางนาใช่ไหมครับ
ต้นยางนาในอนาคตจะเป็นเสือเห็ด
อืม
คิดไว้เป็นเสือเห็ดที่ในชุมชนของเราที่หมดอยู่แล้ว ที่ไม่มีเป็นต้นยาง ให้ชุมชนคนรุ่นหลังมาดูต้นยางต้นยูงของเรา ที่ปลูกไว้
ครับผม
ค่ะ
ครับคือพื้นที่ตรงนี้ก็เดิมก็จะมีการปลูกอยู่แล้วนะครับ ก็ทาง คุณแม่ก็มีการขุดคลองไส้ไก่นะครับล้อมรอบเลยบริเวณทั้งบริเวณสามไร่นะครับเพื่อกักเก็บน้ำนะครับบริเวณด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
แผงโซลาร์เซลล์นะครับคุณแม่คุณแม่ ใช้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อ ได้น้ำ ขึ้นมา ใช้ในการเกษตรด้วยนะครับแล้วก็จะมีน้ำจากน้ำฝนบ้างนะครับคือบริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับที่คุณแม่ที่คุณแม่
ค่ะ
สูบน้ำ
ค่ะ
จากบาดาลนะครับขึ้น ขึ้นมาใส่ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณแม่ครัวเรือนต้นแบบคุณแม่นาคเหนือโชตินะครับที่ได้ มาให้ความรู้นะครับในการบริหารจัดการพื้นที่ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เป็นเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับอย่างไรก็ต้องฝากทุกท่านนะครับติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับต่อไปสำหรับวันนี้นะครับกระผมนายเกียรติชัยด้วงเงินครับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ